ครับสวัสดียามค่ำคืนนะครับของวันหยุดนะครับวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 วันนี้มาชมบอนสีนะครับ ซึ่งบอนสีตัวนี้ผมเคย ลงคลิปไปแล้วนะครับเมื่อครั้งที่ได้จากน้องที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ช่วงนั้นเป็นแบ่งหน่อมานะครับเป็นไม้แบ่งหน่อแต่มีใบ ขึ้นให้เห็นผลัดเปลี่ยนกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับ มาช่วงนี้กำลังสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นบอนสีที่มีการสะท้อนเงา บน หน้าใบสวยมากนะครับ ในครั้งนั้นเคยบรรยายถึงผ้าซิ่นนะครับผ้าซิ่นของคุณ ยายนะครับ ซึ่งเป็นผ้าซิ่นทอผ้าไหมย้อมสีนะครับผมเปรียบเทียบคล้ายๆกับใบของบอนสีสายพันธุ์นี้นะครับ ตอนนั้นเคยคุยกับน้องที่เป็นเจ้าของ บอนสีต้นนี้นะครับ น้องว่าจะทำจำนวนและก็จะขอจดทะเบียนนะครับขึ้นเป็นชื่อนะครับเพื่อเป็นเจ้าของพันธุ์ แต่ก็ห่างหายไม่ได้ติดต่อกันไปเกือบจะ2 ปีนะครับ ยังไม่ทราบเลยว่าตอนนี้น้องได้จดชื่อกับสมาคมหรือชมรมบอนสีแห่งประเทศไทยหรือยังนะครับ หากน้องมาเห็นคลิปนี้อยากจะบอกว่าบอนสีตัวนี้ นะครับมีความสวยงามไม่เคยผิดหวังนะครับเมื่อ ใดที่ออกสีออกใบใหม่นะครับ มีความสวยงามมากนะครับกระดูกใบพื้นสี นะครับความด่างของใบ สวยงาม ประทับใจทุกครั้งนะครับ ใบใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเทียบกับฝ่ามือให้ดูนะครับ มีความ ใหญ่นะครับเป็นบอนใบหนามากนะครับใบหนา นะครับหน้าใบมันกระดูกใบมันวาวมากนะครับเมื่อต้องแสง ไฟช่วงกลางคืนนะครับอันนี้ผมฉายไฟฉายคาดหัวนะครับ ถ่ายให้ชมกันในค่ำคืนนี้นะครับ บางใบก็มีความด่างเขียวแซมน้อยนะครับ แต่โดยคุณลักษณะของเขาแล้วก็จะเป็น โทนสีม่วงนะครับสีม่วงอมชมพู สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้มี3ใบหลักแล้วก็ ข้างล่างอีกใบหนึ่งนะครับเล็กๆอันนี้ดอกไม่รู้ว่ามีเมล็ดไหมนะครับ ปล่อยธรรมชาติไม่ได้ผสมอะไรนะครับครับคลิปนี้ ก็มาแชร์บอนสี แต่ยังไม่แน่ว่าเขามีชื่อหรือยังนะครับ ค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ มีต้นไม้สวยๆมีไม้ผลปลูกให้เติบโตงอกงามได้ทานผลกันนะครับแล้วก็ ท่านที่ปลูกไม้ทำบอนสีไม้ประดับ ก็ให้มีความสุขกับไม้ถึงแม้จะทานไม่ได้แต่ก็ให้ความสุขทางใจนะครับ ค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ